สวัสดีค่ะ วันนี้จะกินปูเซนโตย่านะคะ ก็จะเอามาทำเป็นเมนูง่ายๆของคนที่นี่ค่ะ ก็คือแค่ต้มอย่างเดียว ตัวนี้ตัวจะเล็กค่ะ ไม่ใหญ่มาก ที่สเปนนะคะ เวลาต้มปูก็จะไม่อะไรมากมายนะคะ ก็จะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือไปเยอะๆ ที่ขาดไม่ได้ก็คือใบกระวานค่ะ เอาใส่ไปด้วยค่ะ ดับกลิ่น ก็จะใช้เวลาต้มประมาณ 20 นาทีได้นะคะ ก็เนื้อมันจะโอเคเลย หอมๆมาก ปูเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ อุ๊ย อาย ร้อน เอาไอ้ ใบต้นหอมอะค่ะ มาทอดด้วย กับกะหล่ำอะค่ะ ที่ตัดมาเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ จะเอามาทำเป็นแบบว่า ทอดน้ำปลานะคะ สวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นที่ทำอะค่ะ ไก่ต้มยำแบบว่าแห้งๆนะคะ ที่ดูเมื่อคืนนะคะ ดูแล้วก็หิวเลย จัดการทำซะเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ จริงๆวันนี้ตั้งใจจะกิน ปูนะคะ ปูเซนโตยา อร่อยค่ะ ขอแกะปูนะคะ อุ๊ย โอ้ย เนี่ยค่ะ ดูไข่มันนะคะ เนื้อมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ อร่อย อันนี้เป็นข้างในกระดองมันนะคะ แล้วก็ ทำเสร็จแล้วค่ะ ไอ้ ตัวนี้ <laughs> เค็ม ใส่น้ำปลาเยอะไปหน่อยค่ะ แต่เราจะเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มนี่ค่ะ เผ็ดสะใจ ไก่นึ่ง เอ้ย ไก่ทำแบบว่าต้มยำเนี่ยอร่อยนะคะ กลิ่นหอมมากเลย ไข่ปูค่ะแดงๆ อร่อยจริงๆค่ะ หวานมาก ขาปูไอ้ตัวเนี้ยค่ะมันจะแข็งนะคะเนื้อมันแข็งมันจะไม่เหมือนกับไอ้ปูอลาสก้าที่แบบว่า เอากรรไกรตัดแล้วมัน ตัดง่ายค่ะ อันนี้มันจะแข็ง เวลาจะกินก็ต้องทุบมันก่อนนะคะ นี่ทุบมันแตกแล้วค่ะ เนื้อค่ะ เนื้อปูหวานมาก ที่สำคัญมันสดอะค่ะ ได้กินอร่อย โอ้ย แดงๆนี่ไข่มันทั้งนั้นเลยนะคะ แดงมาก ขอโทษทีนะคะเมื่อกี้ฉุนพริก <coughs> แสบคอเลย ไม่เป็นไรค่ะมากินกันต่อ ต้มแบบว่าจนเนื้อยุ่ยเลยนะคะ ต้มแบบว่าน้ำแห้งๆนะ มัน พวกตะไคร้พวกสมุนไพรอะไรมันเข้าน้ำเข้าเนื้อดีค่ะ ชอบ <laughs> ต้นหอม เอามาทอดน้ำปลาแบบนี้อร่อยเหมือนกันนะคะ ใช้ได้เพราะว่า มันจะออกหวานนะคะไอ้ต้นหอม หวานแบบธรรมชาติเลยนะคะ ปูเนื้อหวานมาก สุดยอด เนี่ยค่ะเนื้อมันขาวๆน่ากินค่ะ อาย อร่อยค่ะ อายขอน้ำจิ้มใส่ตรงนี้ มันจะได้ใจมาก น่องไก่ ไม่ใช่น่องไก่ปีกไก่ ตะไคร้ค่ะ ตอนแรกว่าจะ <coughs> ทำยำมะม่วงกินนะคะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป อร่อยใช้ได้เลยค่ะ ทอดน้ำปลา ก็มีท่านหนึ่งนะคะคอมเมนต์มาบอกว่าทำ เมนูทอดน้ำปลาเลย จัดการเลยค่ะ เนื้อเน้นๆค่ะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ กินไก่ไป2น่องนะคะ เริ่มจะจุกแล้วนะเนี่ย มีความสุขค่ะกินแต่ว่า อาหารที่เราชอบอะเนาะ สุดยอดเลยอร่อยจริงๆ จะบอกว่าอิ่มมากเลยนะเนี่ย <coughs> ไม่ไหวแล้วค่ะ ท้องจะแตก จะกินเนื้อไปอีกเลย ไปกินไปเยอะๆมัน ไม่ไหวเลยจริงๆค่ะแน่น ปูก็เหลืออยู่ประมาณเนี้ย <laughs> ขายอีกนิดหน่อยค่ะ อ้ายกินไวน์ เป็นไวน์ขาวนะคะ เรียบร้อยค่ะกิน จะกินไก่ให้มันหมดมันไม่หมดเลยค่ะ ปูก็ยังเหลืออยู่ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ